Ariana Grande เกือบไม่ได้รับบทเป็น Glinda ในการออดิชั่นครั้งแรก ซึ่ง Ariana Grande เคยบอกมาตลอดว่าการได้เล่นเป็น Glinda คือความฝันตลอดชีวิตของเธอ แต่ในการออดิชั่นครั้งแรกนั้นเธอเกือบจะไม่ได้รับบทนี้ เพราะผู้กำกับอย่างจอห์นเอ็มชูเคยให้สัมภาษณ์ว่าในการออดิชั่นครั้งแรกนั้นเขาไม่ได้เลือก Ariana มารับบทเป็น Glinda เพราะเขาคิดว่าบทนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับป๊อปสตาร์ระดับโลกที่ไม่เคยรับบทนำในภาพยนตร์มาก่อน แต่ในการออดิชั่นครั้งต่อมาเธอก็กลับมาพร้อมกับความเข้าใจบทนี้มากขึ้น เธอทั้งตลกและเป็นคนที่น่าสนใจที่สุดในห้องออดิชั่นตอนนั้น ผู้กำกับคนนี้เลยเรียกเธอกลับมาออดิชั่นอีกหลายครั้ง จนวันหนึ่ง Ariana เข้ามาในห้องออดิชั่นในแบบที่เป็น Glinda เต็มตัว ในตอนนั้นเสียงเธอเปลี่ยนท่าทางเธอเปลี่ยนจนผู้กำกับถึงขั้นบอกว่าเขาไม่เคยเห็นใครเปลี่ยนได้ขนาดนี้มาก่อน Ariana เธอคู่ควรกับบทนี้มากจริงๆ แล้วโดยส่วนตัวจากที่ได้ดูมาทั้งสองภาค Ariana คือเหมาะสมมาก ทั้งเสียงและท่าทางคือ Glinda สุดๆ และใน Wicked for Good ก็ยังทำดีมากๆ ความอลังการยังจัดเต็ม และบทสรุปของเรื่องราวก็น่าจะทำให้ใครหลายคนเสียน้ำตาได้ เพลงแต่ละเพลงก็คือเพราะมาก ซึ่ง Wicked for Good ดูได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะ แล้วทุกคนคิดว่า Ariana เหมาะสมกับบทนี้ไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ